รีวิวใช้จริง กล่องจัดระเบียบสายไฟ กล่องเก็บสายไฟ แบบมินิมอล อันนี้เพิ่งได้มานะครับ มันจะเป็นกล่องเก็บสายไฟแบบฝาเรียบ ซึ่งรุ่นนี้จะมี2ขนาดนะ ทุกอย่างจะเหมือนกันหมดเลย แล้วจะต่างกันแค่ความสูงกับความกว้างนิดนึง จริงๆความยาวก็เท่ากัน เขาจะมีรู2ด้าน ก็คือรูด้านข้างหัวท้ายนะครับ เนี่ยเห็นไหม จะสะท้อนอีกฝั่งหนึ่ง อาจจะเห็นทะลุอีกฝั่งหนึ่ง สำหรับในการวางพวกปลั๊กเชื่อมไว้ข้างในใช่ไหม แล้วก็เอาสายที่เราต้องการใช้เนี่ยออกมาแค่ส่วนที่เราต้องการใช้มันจริงๆ นี่สภาพก็คือเวลาที่เรา อันนี้ผมยังไม่ปิดฝานะ ให้เห็นก่อนว่าเวลาเราเก็บไว้ข้างในอ่ะ แต่จริงๆพวกสายควรจับให้เป็นระเบียบกว่านี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละเกินไปและเบียดเกินไป แต่ให้เห็นไอเดียคร่าวๆคือวิธีการเก็บอย่างเงี้ย วางปลั๊กพ่วงไว้ข้างใน แล้วก็เราจะมีสายชาร์จแบตหัวชาร์จอะไรเงี้ย เราก็เสียบไปได้เลยนะ หรือสายพัดลมเนี่ยที่ด้านข้างที่ออกมาอย่างเงี้ย บนโต๊ะมันก็จะมีความเรียบร้อยขึ้นนะครับ เห็นไหม ลองคิดภาพถ้าเกิดไม่มีไอ้กล่องตรงเนี้ย ทุกอย่างมันก็จะวางอยู่บนโต๊ะ หรืออยู่ที่พื้นใช่ไหม แล้วก็สภาพมันก็จะมีสายอะไรรุงรังไปหมด แต่อันนี้มันก็จะเห็นแค่สายที่กำลังใช้งานออกมา แล้วมันก็เก็บบังสายตาได้ดี เมื่อกี้คืออันเล็กเป็นไซส์กลางนะ ไซส์ M อันนี้จะใหญ่ขึ้นมา ความยาวของมันจะ 33 เซนติเมตรเท่ากันนะครับ แต่อันนี้ใหญ่ขึ้นมาความกว้างมันจะกลายเป็น 14 ความสูงจะกลายเป็น 13 เซน อันนี้คืออันใหญ่ นี่ฮะ เวลาเราวางจัดระเบียบไว้เนี่ยครับ ไอ้ความเรียบด้านบนมันก็ใช้วางของได้ด้วยนะ วางรีโมท วางอะไรเงี้ย มันก็จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดี เมื่อกี้ยังพูดไม่จบก็คืออันเล็กมันจะยาว 33 เท่ากัน ความกว้างมันน่าจะเป็นแค่ 13 นะ เล็กกว่าอันใหญ่แค่นิดเดียว เซนเดียว แต่ความสูงมันจะแค่ 11 มันจะสูงน้อยกว่า คือถ้าเกิดคุณมีหัวปลั๊กที่มันเป็นลักษณะคล้ายๆทรง iPhone ที่มันสูงขึ้นมาเนี่ย อาจจะปิดฝาไม่ได้ละ ควรจะเป็นอันใหญ่ สมมติผมมีสายของเกมอย่างเงี้ย มันมีทั้งตัวสายไฟแล้วก็สายHDMI อย่างเงี้ย มันก็มีหลายสายเยอะแยะไปหมดเนาะ เราก็เอามาผ่านกล่องนี้สักรอบหนึ่งก็โอเค ไอตัวเราเตอร์ข้างๆนี่ผมทำเองนะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายให้ฟัง เนี่ยสายทุกอย่างก็จะอยู่ข้างใน หรือความยาวของสายที่มันเกินมาแล้วก็ เก็บไว้ข้างในได้ นี่ ฝั่งนี้ก็เป็นสาย HDMI ของกล่องทีวี พอเราปิดฝาปุ๊บ ก็ดูเป็นระเบียบ เรียบร้อยขึ้นมาเลยทันทีนะ เห็นไหม ก็จะมีแค่สายที่เราต้องใช้จริงๆ ซึ่งมันก็ยังดูโอเคกว่าที่แบบ มีอะไร รกหูรกตาเต็มไปหมดนะ ก็จะมีสาย HDMI ของทีวีของเกม จริงๆมันก็ใช้ไม่กี่สายเนาะในการที่เราจะต่อหลังทีวีอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นระเบียบกว่าเยอะ คือถ้าเกิดสายมันเกินออกมายาวไปอย่างเงี้ย เราต้องการให้มันสาย โผล่ออกมานิดเดียว เราก็ลองเอาไปม้วนข้างในอีกขดหนึ่งก็ได้นะ ลองไปม้วนข้างในอีกขดหนึ่งก็ได้นะ อันนี้ผมจัดคร่าวๆนะ แต่จริงๆแล้วอยากให้ลอง ให้สายไฟที่อยู่ข้างในไม่ได้แบบว่าเป็นก้อนติดกันเกินไปเนาะ มันอาจจะสะสมความร้อนหรือเปล่า คืออาจจะใช้ในการวนให้มันเป็นรอบกว้างๆก็ได้อะไรเงี้ย ไม่ให้มันผูกติดกันนะ แต่อันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆก่อนนะ แต่ผมจะทำให้มันไม่ถูกแบบ ผูกติดกันเป็นก้อนอะ มันอาจจะไม่ดีต่อการใช้ อ่ะ เนี่ยเรียบร้อยมากๆเลย แล้วก็เวลาที่เราต้องการใช้เราก็แค่เสียบหัวปลั๊กข้างบนหัวเดียว แล้วก็ประหยัดรูข้างบนได้เห็นไหม เหลือตั้งหลายรูอ่ะ เราก็สามารถเสียบอย่างอื่นได้ ต่อ เช่นเสียบชาร์จเครื่องดูดฝุ่นหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าแผง control ตรงนี้เราก็สามารถใช้แค่หัวปลั๊กหัวเดียวในการที่จะเสียบไอตัวปลั๊กพ่วงตรงนี้ได้ใช่ไหม ทีวีผมยังไม่ได้เอาขึ้นมาเลย พอดีเพิ่งจัดโซนนี้ แต่ว่าแม้มันจะอยู่หลังทีวีแต่มันก็ดูเรียบร้อยเห็นไหมครับ ดูเรียบร้อยขึ้นมาเยอะเลย ใช้จริงไม่กี่สายเนาะ จริงๆสายที่มันโผล่ออกมา แล้วก็วัสดุที่เขาใช้ทำตัวนี้ค่อนข้างจะดีเลยนะ มันเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างจะแข็งเลยอ่ะ แล้วก็เขาบอกดีไซน์เป็นซี่ๆอย่างเงี้ย ในการที่เอียงองศาไปมาแบบเป็นซี่ถี่อย่างเงี้ย มันเป็นการป้องกัน การจับของฝุ่นระดับหนึ่ง ส่วน หัวปลั๊กก็อาจจะได้ความยาวของปลั๊กพ่วงประมาณ3ช่องเนาะ 3-4 ช่องได้อยู่ เราสามารถ control ผ่านการเปิดสวิตช์เปิดปิดอย่างนี้ก็ได้นะควรจะเป็นลักษณะที่หัวปลั๊กที่มีสวิตช์เนาะบางครั้งเรา เพราะว่าเราใช้ เสียบปลั๊กเดียวใช่ไหมบางอย่างเราไม่ได้ใช้งานเราก็สามารถเปิดมาเพื่อจะปิดสวิตช์หรือเปิดสวิตช์ได้อันนี้คือตัวเราเตอร์ที่ผมทำเองหมายถึงตัวครอบนะจริงๆแล้วมันเป็นแค่ตะกร้าใส่ของเล็กๆซื้อมา30 บาทแล้วก็ <laughs> เราเจาะรูตรงนี้เพิ่มให้สายมันออกมาได้ เพราะตะกร้าพวกนี้มันยังมีรูในการที่จะรับสัญญาณอะไรของกล่องทีวีได้อยู่ไง ก็พอดีเลยฟุกขนาดได้เป๊ะเลย แล้วพอมันสีขาวด้วยกันนะ มันก็อยู่ด้วยกันได้ <laughs> ก็ลองดูสำหรับใครที่กำลังหากล่องเราเตอร์ส่วนเราเตอร์ผมวางไว้ด้านบนเพราะว่ามันก็ต้องรับสัญญาณได้ดีเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรมาบังมัน นี่นะครับสายต่างๆ วัสดุตัวเนี้ยค่อนข้างจะ แข็งเลยนะ มองดูอาจจะรู้สึกว่าเป็นพลาสติกบางกรอบอะไรเงี้ยจริงๆค่อนข้างจะแข็งเลยมันมีความหนา ดูจากสันมันก็ได้จะมีความหนาพอสมควร ส่วนรูก็คือมีแค่มาให้แค่หัวท้ายเนาะ ก็ลองดีไซน์ดูว่าคุณจะเอาสาย เข้าจากทางไหนออกทางไหนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนการปิดฝาก็จะง่ายๆนะครับ แค่วางลงไปแล้วขยับ นิดหน่อยให้มันเข้าล็อกแล้วก็ปิดลงไปได้เลย นี่ ก็จะดูเรียบขึ้นมาเลย หรือตอนที่เราต้องการเปิดออกมันก็ไม่ได้ยากนะ เราต้องการเปิดออกเพื่อเปิดปิดสวิตช์บางอย่างอะไรเงี้ยก็ไม่ยาก แต่ผมชอบแบบข้างบนที่มันเรียบอย่างนี้ไปเลยนะจริงๆมันก็มีข้างบนที่มันเป็นร่องไว้วางโทรศัพท์อะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันเยอะไปเราไม่ใช้ แต่ว่าเวลาเรียบอย่างเงี้ยเราสามารถวางรีโมท วางอะไรต่างๆเพิ่มได้ด้วย อย่างเงี้ย ตอนแรกผมคิดอยู่จะเอารีโมทเก็บไว้ไหนในลิ้นชักหรือยังไงมันก็เปลืองพื้นที่เนาะในเมื่อตรงนี้มันก็เรียบอยู่แล้วก็วางตรงนี้ไป นี่ อันนี้เป็นอันที่กำลัง เป็นอันที่เล็กกว่านะ เดี๋ยวเอาไปใส่ตรงโต๊ะกินข้าว นี่ครับด้านล่างก็ จะเป็นแบบนี้เลยนะ งานค่อนข้างละเอียดนะครับเห็นไหมตัวสันของขอบ ตัวซี่อ่ะ มันเป็นไปตาม รูปทรงของ พื้นฐานด้านไอตัวฐานด้านล่างเลยนะใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม มันไม่ใช่การที่แบบเอาฐานแบบทรงเรียบๆมาแปะแต่ว่ามันดีไซน์ค่อนข้างจะดีเลย ส่วนด้านบนก็เปิดง่าย เนี่ยผมสะกิดปุ๊บมันกระเด็นออกไปเลยนะ คือสวยเลยนะ วางเนี่ยแล้วดูเรียบมาก เวลามาแต่งกับโซนที่เป็นมินิมอลเงี้ยค่อนข้างจะโอเคเลย นี่ลองเทียบขนาดดูนะครับ อันเล็กนี่ อันเบอร์ M กับเบอร์ L ความยาวเท่ากันนะ แต่เห็นไหมความสูงมันจะสูงกว่า อันใหญ่มันจะสูงกว่านิดนึง ประมาณเซน2เซน แล้วความกว้าง ตรงนี้มันจะเล็กกว่า แต่มุมกล้องมันอาจจะมองไม่เห็นชัด จริงๆมันจะความกว้างมันจะเล็กกว่านิดนึง นี่ อันนี้เหมาะกับการที่โอเคเสียบอะไรเล็กๆน้อยๆ แล้วก็หัวปลั๊กไม่ได้สูงเกินไป ขนาดเล็กผมซื้อมา2อันนะครับ นี่อันนี้จะเท่ากัน อันนี้เราวางให้ดูเฉยๆว่าโอเควางแล้วแบบเอาทิชชู่วางข้างบนได้นะ <laughs> เพราะว่ามันเรียบไงเราหาอะไรวางเพิ่มได้ มันก็ประหยัดพื้นที่ไปไม่ต้องมาเกะกะกัน นี่ครับค่อนข้างจะสวยวางกับโต๊ะสีขาว แต่ของผมยังไม่จัด ยังอะไรวางเลอะเทอะอยู่ ผมว่ามันเหมาะมากเลยกับคนที่กำลังจัดบ้านใหม่นะครับ ผมว่าเริ่มจากการที่จัดระเบียบสายไฟอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ดูสะอาดตาขึ้นเยอะนะ บางทีเราทำทุกอย่าง ดีหมดแล้ว เฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ย แต่สายไฟแบบ มาเป็นก้อนอะไรก็ไม่ไหวนะ นี่เราสามารถถอด ออกเพื่อจะ เปิดปิดสวิตช์ได้ แล้วก็ตอนเสียบก็ ประหยัด ตัวเต้ารับไปอีกเนาะ เพราะว่าใช้แค่ที่เดียวเลย แล้วก็ control จากตรงนี้แทนเลย ก็สะดวกเลยครับ สมมติเราจะดูทีวีหรือเราจะเล่นเกมเราก็เปิดปิดมันได้ ไม่จำเป็นต้องเสียบไว้ตลอดนะไอเนี่ย เราไม่อยู่บ้านเราก็ถอดมันออกเนาะ เพราะว่าเราเสียบค้างไว้ก็ไม่ดีอยู่แล้ว ยกเว้นไอ้ตัวอินเทอร์เน็ต เราอาจจะเสียบแล้วก็ แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่สายอินเทอร์เน็ต มันเป็นสายของกล่องทีวี แต่ตัวเน็ตอะ อินเทอร์เน็ตอะผมเสียบแยก กับเต้ารับไปแล้ว อันนั้นมันจะเปิด 24 ชั่วโมงอยู่แล้ว แต่สมมุติเราจะเปิดทีวี ผ่าน box ด้วยก็ค่อยมาเปิดสวิตช์ หรือจะเปิดเล่นเกมก็ค่อยมาเปิดสวิตช์ไง มันสะดวกนะ มันเป็นการจัดระเบียบในการใช้งาน แล้วก็ อาจจะถือว่าเป็นการ ก็มีความประหยัดไฟด้วยนะ ถ้าเกิดเราไม่ต้องเสียบอะไรค้างไว้ เห็นไหม เรา control ผ่านแผงเดียว control ผ่านแผงเดียว เสียบ ที่เดียวแล้วก็ จัดการมาว่าจะใช้อะไร ถ้าไม่อยู่ห้องก็ชักออก เห็นไหม เหลือปลั๊กว่างตั้งเยอะแยะเลย <laughs> อันนี้คือ สำหรับเน็ตก็เสียบค้างไว้ตลอด ดูเหลือปลั๊กว่างแบบ 3-4 รูเลยอะ จะเสียบพัดลมเพิ่มจะอะไรเพิ่มก็ได้ เป็นสิ่งที่แบบเราอาจจะไม่ได้เสียบค้างไว้ตลอด ถ้าเกิดเป็นตอนก่อนเราก็เสียบไปเลยถูกปะ เราก็เสียบไอ้รูพวกนี้ไปเลยแล้วแบบ มันเปลืองไอ้นี่เนาะต้อนรับแล้วก็ไม่เป็นระเบียบ แต่อันนี้คือแบบสุดยอด สำหรับคนที่กำลังสนใจเงี้ยเดี๋ยว เข้าไปเลือกดูผมว่ามีหลายร้านนะ แต่มันก็คล้ายๆกันนะแต่ว่าร้านเนี้ยมันค่อนข้างจะตรงปกอะ แล้วก็วัสดุดีเดี๋ยวผม แปะลิงก์ไว้ให้นะ แล้วก็ลองไปดูไปเทียบรุ่นดูอยากได้รุ่นไหนชอบรุ่นไหนแต่รุ่นเนี้ยผม รู้สึกว่าดีคิดถูกมากที่ซื้อมาแล้วก็รู้สึกคุ้มค่าไม่แพงด้วยนะ เอาทีวีมาวางแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้มันก็จะไม่เห็นหรอกมันจะบังใช่ไหมรู้สึกเหมือนจะบังใช่ไหมแต่เอาเข้าจริงเวลาเราใช้ชีวิตเนี่ย เราก็ต้องเดินผ่านไปมาหรือตอนเดินขึ้นบันไดก็เห็นพอมันเป็นระเบียบมันก็ เป็นระเบียบอะเวลาเรามองเราก็สบายตาเนี่ย สมมุติว่ามันอยู่ข้างหลังเนี่ยเราจะใช้ปลั๊กพ่วงก็ได้เราอาจจะรู้สึกว่ามันก็บังทีวีก็บังไม่เป็นไรใช่ไหม แต่จริงมันเห็นนะ แล้วเวลาที่เราใช้ชีวิตแล้วเห็นพวกสายไฟยุ่งเหยิงเนี่ยเรารู้สึก มันเหมือนที่นอนไม่ได้เก็บป่ะมันเหมือนแบบ มันขัดใจอะในเมื่อทุกอย่างมันก็ดูเรียบดูสวยแล้ว และปลั๊กไฟมายุ่งเหยิงก็ไม่ใช่ <laughs> เนี่ยมันก็ดูสบายตาอย่างนี้เลยนะ ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่กำลังเนี่ย จัด ห้องให้เป็นระเบียบเรียบร้อยลองเริ่มจากไอ้ตรงนี้ก่อนก็ได้ นะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่แบบผมรู้สึกว่ามันทำให้อะไรดีขึ้นเยอะเลย ก็ฝากไปด้วยนะครับเพจรีวิวใช้จริงมีอะไรก็เดี๋ยวมาแชร์กัน วันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ